กินของหวานแบบไม่รู้สึกผิดต่อร่างกาย แนะนำต้มพุทราจีนทำได้ไม่ยาก เริ่มจากนำพุทราแห้ง เก๋ากี้แห้ง และลำไยสดมาล้างน้ำให้สะอาด จัดการเอาเม็ดลำไยออก จะแกะเปลือกออกก่อน แล้วค่อยเอาเม็ดออก ลำไยจะได้ไม่เลอะเศษเปลือก ใช้ลำไยพันธุ์อีดอ เนื้อจะแห้งและหนาดีค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีตามนี้เลย ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยาก ใส่น้ำเปล่าประมาณครึ่งหม้อ ใช้ไฟกลางต้ม พอเริ่มเดือดใส่น้ำตาลกรวด ตามด้วยพุทราแห้ง จะใส่ลงไปต้มก่อน เพราะจะสุกช้ากว่าอย่างอื่นค่ะ ต้องคอยช้อนฟองออก พุทราแห้งเก็บไว้นานแล้วเลยมีฟองออกมา แต่ยังไม่เสียนะ ยังกินได้อยู่ พุทราจีนจัดได้ว่าเป็นของดี มีสรรพคุณหลายอย่างเลยค่ะ พอพุทราเริ่มนิ่มก็ใส่ลำไยลงไปได้เลย ลำไยนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้จะเบาไฟลงหน่อย แล้วใส่เก๋ากี้ตามลงไป หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโกจิเบอร์รี่ ตัวนี้ก็ประโยชน์เยอะ ใช้เวลาต้มทั้งหมดก็ประมาณ 40 นาที เอาหม้อไปแช่น้ำในกะละมังแบบนี้จะได้เย็นเร็ว จะกินแบบอุ่นๆ หรือใส่น้ำแข็งเย็นๆ ก็อร่อยทั้งสองแบบ ขอเรียกเมนูนี้ว่าต้มสามสหายแล้วกันค่ะ